พี่พี่ไปไปไป
เรื่องของพระราชทานพระอภัยญาตให้ทาง เรียนสิงห์พันธ์เพลงรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลาที่รับผิดชอบงานโครงการเรื่องชั้นหนึ่งได้ ทูลเกล้าถวายเอกสารเกี่ยวกับการดำเนินงานของสหกรณ์สงขลาด้วยครับ แล้วก็หลักการสำคัญอีกการเนี่ยพยายามให้ผู้ปกครอง หรือพ่อแม่ของเด็กเนี่ยเข้ามาผู้เจ้าค่ะ บางโรงเรียนเนี่ยครูบอกว่าจะมีคนรับตอนการดำเนินงานเนี่ยก่อนอื่นในสหกรณ์เนี่ยให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกับสำนักงานตรวจบัญชีทางโรงเรียนของตชดแล้วก็เชิญเจ้าที่ตชดเนี่ยในการบริหารงานนั้นนะให้ทั้งอำเภอเป็นคนพี่เลี้ยงด้วยแล้ว มีการแต่งตั้งคณะกรรมการที่ไปคัดเลือกนักเรียนทั้งหมดที่ดีแล้วก็มีคุณธรรมเนี่ย เป็น ทำกิจกรรมอะไรหนูเล่าได้ไหมจ๊ะ เรื่องเรื่องธรรมะการโรงเรียนเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเพื่อวัน
ขอ ขอพระราชมีพระอธิการชุ่นชยมโน เป็นผู้ครูจันทนวลครูใหญ่ขณะนั้นอยู่ในหมู่ที่หกตำบลนาว่าอำเภอจะนะจังหวัดหนึ่งวรรณรัตน์อาจารย์ใหญ่โรงเรียนวัดประชา
อืมที่จ้างมือถือขวาแก
ติดกันเลย โครงการบูรณาการการป้องกันระหว่างติดตามการเรียน นักเรียน
วางลงในเฟรมของนักเรียนเลยนะคะ สังเกตเห็นว่ามีอะไรคะตอนนี้
ลงทุนรายงานกิจการกิจกรรมกล่าวรอการจัดสรรจำนวน หกหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบบาท
ถ้านักเรียนที่เริ่มมาเป็นสมาชิกสหกรณ์ชั้นนำ
เป็นการสอนเบื้องต้นของเด็กสอนกีฬาใช่ไหมครับเบื้องต้น ฝ่ายแรงงานครูอบตบ้างเทศบาลบ้างตั้งงบอุดหนุนให้ศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ย
จังหวัดสงขลา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เริ่มแรกอาศัยศาลากลางบ้านเป็นสถานที่เล่าเรียนเฉลี่ยจากห้าสาระหลักจำนวนหนึ่งสาระวิชาคือ ยี่สิบสอง คน มีนายรุ่นนักแก้วเป็นครูใหญ่คนแรกตำบลคลองกวางอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา
มีทุนรับฝากจากสมาชิก สิบหก สหกรณ์มีสมาชิก โรงเรียนบ้านเก่าพระพุทธเจ้าค่ะ
เกี่ยวกับเด็กไทยร่วมใจลดโลกร้อนมา ถือถุงผ้านะคะติดในภาพเป็น
ปีช้าง
กิจกรรมยุวะดำเนินการหนึ่งร้อยสิบแปดคน
บ้านเราอยู่ไม่ไกลกันก็ถึงแล้ว
โรงเรียนนี้มือมามาประยุกต์ มีหลายโรงเรียนทำเป็นห้องน้ำ
ที่เรียกว่า แล้ววันนั้นอะไรที่ไหน
ชาติจังหวัดสงขลา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกวาง
จะมอบตัวคดีอาญาก็เหมือนคดีทั่วไปอย่างเนี้ยเมื่อมามอบตัวแล้วเนี่ย ถ้าผู้เจ้าเรียกร้องค่าเสียหายจากฝ่ายจำเลยหรือผู้ต้องหาได้ถามว่าลูกเมียต้องการเรียนหนังสือไหมจะทำอะไรไหม แล้วก็ในระหว่าง